สวัสดีเช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลาย ๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะราโยบาเยกาโนไปได้1-0ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งบาร์เซโลนาขยับขึ้นมารั้งจ่าฝูงของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น 51 คะแนน ส่วนอันดับ 2 เป็นทางเรอัลมาดริดที่มี 51 คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียเป็นรองบาร์เซโลนาครับ อันดับ 3 เป็นทางแอตเลติโกมาดริดมี 50 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติกบิลเบามี 45 คะแนน อันดับ 5 บิยาริลมี 41 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางราโยบาเยกาโนที่มี 35 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นเจโนเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียไปได้2-0ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุดทำให้เจโนขยับขึ้นมารั้งอันดับ 11 ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น 30 คะแนน ส่วน 3 อันดับในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ 18 ปาม่ามี 20 คะแนน อันดับ 19 เวเนเซียมี 16 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางมอนซาที่มี 14 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางลีดยูไนเต็ดที่มี 72 คะแนน อันดับ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 70 คะแนน อันดับ 3 เบอร์ลี่ 65 คะแนน อันดับ 4 ซันเดอร์แลนด์มี 62 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่มี 51 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นระยอง FC แพ้คาบ้านให้กับลำพูนวอริเออร์ไปด้วยสกอร์2-3ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งจากการเก็บ 3 คะแนนในนัดล่าสุดทำให้ลำพูนวอริเออร์ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 10 ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น 28 คะแนน ส่วนระยอง FC ยังคงรั้งอันดับที่ 14 ของตารางโดยมี 22 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นริเซสปอร์แพ้กาลาตาซารายไปด้วยสกอร์1-2ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี 63 คะแนน อันดับ 2 เฟเนบาเช่มี 57 คะแนน อันดับ 3 ซัมซันสปอร์ 46 คะแนน อันดับ 4 อียุปสปอร์มี 40 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเบซิกตัสที่มี 38 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิทซึ่งวันนี้มีเกมของสายตะวันตกลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นปักตากอเอาชนะอัลซาดไปได้ 2-1 คู่ต่อมาเป็นเพอร์ซิโปลิสเสมอกับอัลนัสเซอร์ 0-0 อัลชอต้าชนะอัลไอไปได้ 2-0 และอัลอาลีเอาชนะอัลการาฟาไปได้ด้วยสกอร์ 4-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนน เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกกันครับ โดยอันดับล่าสุดของสายตะวันตก อันดับ 1 จะเป็นอัลอาลีที่มี 22 คะแนน อันดับ 2 อัลฮิลาลมี 19 คะแนน อันดับ 3 อัลนัสเซอร์ 17 คะแนน อันดับ 4 อัลซา 12 คะแนน อันดับ 5 อัลวาเซลมี 11 คะแนน อันดับ 6 อัลรยาน 8 คะแนน อันดับ 7 ปักตากอมี 7 คะแนน และอันดับ 8 เป็นทางเพอร์ซิโปลิสที่มี 7 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลิก้าโปรตุเกส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นกิลวิเซนเต้แพ้ให้กับฟามาริคาไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมราลิก้าโปรตุเกสกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่มี 52 คะแนน อันดับ 2 เบนฟิก้ามี 50 คะแนน อันดับ 3 FC ปอร์โต 46 คะแนน อันดับ 4 สปอร์ติ้งบราก้า 44 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางซาตาคาร่าที่มี 38 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นยูดีอัลเมเรียเปิดบ้านเสมอกันกับเอลเช่ไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นมิรานเดสที่มี 48 คะแนน อันดับ 2 ราซิ่งซานตาแดมี 48 คะแนน อันดับ 3 ฮูเอสกา 47 คะแนน อันดับ 4 เอลเช่มี 47 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเรอัลโอเบีโดที่มี 47 คะแนนเช่นกันครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ครับ และผลเป็นอานซี่เอาชนะกองไปได้ 1-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเดอฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นลอริยองที่มี 49 คะแนน อันดับ 2 FC เมตมี 44 คะแนน อันดับ 3 ปารีส FC 43 คะแนน อันดับ 4 ดันเคิร์กมี 42 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอานซี่ที่มี 39 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ